มาสองคนมื้อนี้
สองคนสมัย
สบายดีเนาะทุกๆคน มื้อนี้เฮาก็มาพบกับช่อง เอ เอ็ม อีกแล้วเนาะ มื้อนี้สิขึ้นใส่แฮวเนาะ เพียนแฮว มาสองคนมื้อนี้ ลาวซื้อ ซื้ออะไร
ทูน
ซื้อทูนเนาะ
เอส ไอ ที
เออ สองลาวเนาะ ภาคที่ตามสองลาวแน่ ทูน
กำลังสิอัดคลิปมื้อนี้
เออ กำลังสิอัดคลิปอีกเนาะมื้อนี้ อัดคลิปปานเดียวนี่ล่ะ มื้อนี้เฮาก็สิขึ้นเพียดแฮวเนาะ อยู่ผานี่แหละ ผาตัวนี้แหละ ไป ไปกันเลย ขึ้นประมาณจักโมงแล้วเดี๋ยวนี้ ประมาณแปดโมงเนาะ
ยังอีกประมาณครึ่งชั่วโมงฮอด
ย่างประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นสวนมันเนาะ เขาปลูกมัน ไป วันนี้มาสองคน โอเค อันนี้ก็เฮาสิตัดภาพขึ้นฮอตพุ้นเลยเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งบอลบอลบอลทางแฮบัด
อ่า
พาไปเบิ่งตอนพาไปเบิ่งตอนทางแฮ
เดี๋ยวสิ อ่า เดี๋ยวขึ้นฮอตบอนเพียดแฮวสิอัดนี่เนาะ ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาเทิงไปแล้วเนาะ ประมาณสิเป็นสะเงือบหินเนาะ เอามาเศร้าเมื่อยปลาเครื่องปลาของอ่ะสิเริ่มเพียนแฮวเลยเนาะ ใส่เลยอืม
มีคนมีคนเขาออก
เอาเนาะ
มันบ่พอก็
เฮาก็เฮ็ดเกตเฮ็ดหยังเรียบร้อยไปแล้วเนาะ สายมันสายเล็กสำหรับใส่แฮ้ว
รับประกันบ่มีขาด
อืมรับประกันเลยบ่มีขาดอืม
ถึงแล้วไม่ได้
ไปตอนนี้เราก็ตัดพดมาเพียดแล้วแล้วเนาะได้ประมาณสิบปลายหลางแล้วนี่เป็นประมาณนี้ตัดพดเพียดไปยาวเลยเอาไปพุ่นเลยแล้วก็เฮาสิจงบ่อนเฮาสิห้างเหี่ยวเนาะเป็นประมาณนี้บ่อนให้สัตว์ความเนาะเฮาสิใส่ให้เหี่ยวไว้นี่เนาะเอาแล้วเนาะเฮาก็มาฮอดบ่อนพักที่แล้วมาสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะมาเฮ็ดกินกินข้าวก่อนสิปิ้งกระต่ายเนาะกระต่ายไปการได้คืนนี้ก็บ่ใหญ่ปานใดมาเฮาสิดังไฟปิ้งกระต่ายเนาะขอตั้งกล้องก่อนโอเคดังไฟก่อนดังไฟเรียบร้อยแล้วก็เฮาสิลกกระต่ายก่อนเนาะลกขนมันลกขนเบิดเฮาจังลน ตอนนี้ก็ล้นกระต่ายล้นอย่างแล้วไปแล้วเนาะ หน้าตากระต่าย นี่ใส่ปิ้ง เริ่มปิ้งเลยเนาะ <coughs> โอ้ย
เด็กครับ
มาเนาะ ปิ้งกระต่ายสุกกันเนาะ
ตอนนี้ก็กำลังสิกินแล้วเนาะ
เอามากินข้าวเนาะ ไปติดข้าวเลยวะ
กำลังกำลังสิกินข้าวกินข้าวง่าย
มากินข้าวง่ายต่อเนาะ มาเด้อทุกคนเด้อ กินข้าว ข้าวป้ามันนี้
ข้าวปลาอันนี้คือเขียดบ่เขียดเขียดเขียดนาเนาะ
เขียดเนาะ มีเขียดนา
มีกระต่าย
กระต่าย ผักสลัด
มากินข้าวปลา
เอามากินมื้อนี้ แล้วก็แจ่ว
มีจะเป็นแนว
มีประมาณ
เขียดกระต่าย
สี่ สามสี่ห้าอย่างเนาะ
แก้วแล้วก็ผัก
อืม มามา
บ่แซ่บบ่
อืม ลองเบิ่ง
บ่เคยกินกระต่าย อยู่บ้านนอกบ่เคยกินกระต่าย
ทูนบ่เคยกินกระต่ายเนาะ กินกระต่ายเทื่อทำอิฐ เครียดเนาะ ทูนปิ้งมาแต่เฮือน
เขียดนา
กันนา การเนาะ พุดเนาะ
พุดพุดเอากินข้าวปลาแซ่บ
ตัดตัดก่อน เอาเนาะทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดขั้นตอนการใส่แล้วเนาะ ใส่แห้วแล้ว เอามาเริ่มเลยเนาะ เอาเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็ใส่เรียบร้อยแล้ว หน้าตาสิประมาณนี้ เราสิตัดไปพดมาเพียด ยาวไปแบบนี้เนาะ จงทางบ่อนให้เข้า ให้หนูให้สัตว์เข้ามานี่เนาะ เราสิเพียดไปแบบนี้เลย ประมาณนี้เนาะ เอาเนาะ ตอนนี้เราก็ใส่แฮวใส่อย่างเดียวแล้วแล้วเนาะ เราก็สิเมื่อเนาะ อืม <laughs> พุ่นเนาะ เอาสีลงเมื่อพุ่นเนาะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็ลงมาฮอดไตไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วเนาะ กะสิขอจบคลิปแล้วเนาะ แต่ก็ว่าแต่ก็ให้ทูนฝากช่องเนาะ ซื้อช่องอะไร
ยัง
ซื้อช่อง
ต้องบ่อะไรก็
ซื้อทูนเนาะ
ทูดเนาะ เอส ไอ ที
ทูน เอส ไอ ที เนาะ ช่องเราก็ฝาก
เอาเขาเบิ่ง
ทุกคนเข้าไปเบิ่งเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้เราเนาะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบาย